และนี่คือช่วง
กอง
กล่องออฟปองค่ะ
ถูกต้อง
ใครนั่งตรงนั้นคือมีหน้าที่จับตอน
โอเค
ใครมานั่งตรงนี้
ตอน
ยังเลย
อ๋อรอรอ
มีหน้าที่ตอนแล้วหน้าที่พูดจริง
อ๋อ โอเค
เออ
หนึ่งสองสามสี่แม่เลือกจะให้เป็นปริศนากล่องไหนคะ
สามค่ะ
กล่องสามครับ
อ่าโอเคค่ะ
แม่ในนี้จะมีหนึ่งคนที่พูดจริงคนที่พูดจริงก็ต้องพูดจริงตลอดนะแม่อย่า feel ตอน
โอเค
อย่างนี้
และสิ่งที่อยู่ในนี้คือ
นี่เห็นไหม
อ๋อ สิ่งที่อยู่ในนี้คือถ่านดูด กลิ่นค่ะ
แบตเตอรี่
เจนี่
พัดลมพกพาค่ะ
ไม่จริง <laughs> ถ้าเป็นพัดลมอ่ะเจนนี่ถ้าเป็นพัดลมพกพาไซส์เท่าไหน
<laughs> หนึ่งนาที
ใส่เท่าไหร่คือนี่เป็นอย่างนี้
ลักรูปทรงเป็นยังไงลักษณะลักษณะ
เฮ้ย พัดพัดพัดลมพกพาที่เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเป็นออกมาเป็นแท่งอย่างเงี้ยแล้วเป่าแรงๆที่ปัจจุบันที่คนเขาใช้กันเยอะๆไม่เชื่อก็แล้วแต่
อันนี้ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เออ ยายถ้ายายถ้ายายบอกว่าเป็นแบตเตอรี่เนี่ยเป็นแบตเตอรี่อะไร
คิดว่า ได้จะเป็นแบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์
ไม่จริง
อ้าว
แป๊บนึงตรงเนี้ย มันจะมีคนหนึ่งจริง ไม่เหลือใครพูดจริงแล้ว
ช่วยมีศรัทธาในมนุษยชาติหน่อย
ไม่
ฉันก็คิดว่าน่าจะเป็นแบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์
สีอะไร
สีดำ
อุ้ย
ไม่ ไม่ใช่แบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์ไม่ใช่สีดำค่ะ
ใช่มันเป็นสี
ถามคนอื่นได้อีกด้วยนะ
ปิงปองที่ปิงปองบอกว่าเป็นถ่านดูดกลิ่นอะรูปทรงเป็นยังไง
มันเป็นถ่านที่วางอยู่ในขวดแก้วสวยงามไอ้ถ่านเนี่ยมันก็คือมันเหมือนตารางตารางอะไรห่ออีกทีมันห่อสองชั้นอะห่อพลาสติก ห่อตะแกรงอีก
มีใครพูดจริงหรือยังคะตอนนี้
ดีละ
อ่ะ
เจนนี่
ทำไมถึงเป็นเจนนี่คะ
ก็เจนนี่ดูพูดแบบพูดได้เลยอะ
อ่าเห็นไหมล่ะ
ตัดใครออกก่อน
ตัดปิงปองออก
<laughs> เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าตอน
<laughs>
ตัดปิงปองออกเพราะว่าคือพูดตะกุกตะกักแล้วก็รู้สึกว่าแบบว่าถ้ารู้ว่ามันเป็นถ่านดูดกลิ่นจริงๆทำไมถึงต้องบอกว่ามันมีห่ออะไรอยู่อยู่ในอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่าตัดเป็นคน
เออ แรก
เออ
เออ
อ่ะอ่ะไปเฉลยสิ
อ่า
ตอบหนูนะคะพัดลม
เออ
และสิ่งที่อยู่ด้านในกล่องหมายเลขสามก็คือ
คือ
แบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์
ได้ ได้
อ่าน้องเจนนี่จะเอาอันไหนหนึ่งสองหรือสี่
พี่ออฟชอบหมายเลขอะไรคะ
สองค่ะ
หนูเอาสี่
อ้าวแล้วถามอะไร
ไม่ได้ชอบแค่ถามไปงั้นแหละ
อ่ะแล้วสิ่งที่อยู่ในกล่องนี้นะคะก็คือ
โอ้
คุณยายคะในนี้คืออะไรคะ
กุญแจมือค่ะ
กุญแจมือนะคะน้องปิงปองคะ
แก้วมังกรค่ะ
กูตัดอีปิงปองทิ้งก่อนเลยฟิลฟิลฟิลหาพยายามหาคำคล้องจองอ่ะกุญแจมือสามพยางค์มาแก้วมังกรเนี่ย
มือมังกร
เออ
พี่ออฟคะ
ป๊อปคอร์นในโหลค่ะ
ป๊อปคอร์นในโหลมีในโหลด้วยเห
เออ
ในโหล
รออ่ะ ในโหลโหลโหลอะไรโหลเป็นไงฮะ
โหลใสๆ
โหล test โหล
ขนาดโหลเทสเหรอโหลโหล
test
โหลใสๆที่อยู่เหมือนเราสามารถเอาใส่อะไรก็ได้อะ
ทำไมมันถึงมาอยู่ในโหลฮะ
เอ้าแล้วไม่ใส่อะไรอยู่อะไรอ่ะ
เป็นกระดาษที่ห่วยมากเป็นกระดาษที่ห่วยมากค่ะ
เอ้า ป๊อปคอร์น
เออ
มึงจะมึงเอาใส่อะไรอ่ะ
กระดาษ
ใส่กระดาษ มันต่ำไป
คิดว่าเป็นรสชาติอะไรคิดว่าคิดเป็นรสป๊อปคอร์นรสชาติอะไรคะ
โอ้โห ป๊อปคอร์นดารา
น่าจะเป็นรส original นะ
มอง feel มองแต่ตาแข็งแต่ตาตาแข็งนี่ไม่รู้ศัลยกรรมหรือตอนอันนี้แยกไม่ออก
มาก
ปิงปองแก้ว
ซึ่งก็จริง
แก้วมังกรมีกี่ลูก
หนึ่งลูกเดียวๆเลย
วางอยู่บนอะไร
วางอยู่บนพลาสติกสีเหลือง
สีอะไรสีอะไร
สีเหลือง
แก้วมังกรอะสีอะไร
แก้วมาเอ้ยพลาสติกสีเหลืองแต่ว่าแก้วมังกรก็เป็นสีแดงแล้วก็มีเหนียวเหนียวตรงเหนียวเหนียวมันสีเขียว
ยายกุญแจมือของจริงหรือของล้อเล่นคะของเด็กเล่นคะ
ของเด็กเล่นละมั้ง
หรอ
มันไม่ใช่ของเด็กเล่นหรอกมันก็ของแบบผู้ใหญ่เล่นก็ได้อ่ะเออ
อ๋อหรอเล่นกันตอนไหนคะ
กัน
อ๋อ
อ่าให้วิเคราะห์วิเคราะห์เออ
คิดว่าคุณยายพูดคนแรกเนี่ยคุณยายน่าจะสงสารน้องๆด้วยการตอน
เออ
สิ่งอื่นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปิงปองน่าจะเป็นคนที่กูคิดอะไรไม่ออกและน่าจะตอบตามสิ่งที่อยู่ในนี้แต่พอเจอคำตอบพี่ออฟว่าป๊อปคอร์นที่อยู่ในโหลเนี่ยอันนี้
เออ
feel กระเทยตอบ feel มันจะรู้ว่า
ก็พรบ้านกระเท
เออบ้านกระเทยมันจะมีความแบบเออจะต้องแบบมีอะไรพิสดารอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเป็นคำตอบที่
ย
มันดูไม่ได้แบบคิดได้เองขนาดนั้นมันน่าจะเป็นแบบ
ของจริง
เออของจริงขึ้นมาถึงแม้ว่าจะดูหน้าตาตอนแต่คิดว่า
เออ
ขอตอบว่าป๊อปคอร์นในโหลแก้วค่ะ
โอ
เอ้ อแล้วแก้วมังกรกู
ตอน
อาเฉลย
คือ
แก้วมังกร
ตอน
อ่ะและนี่คือของที่อยู่ข้างในกล่องหมายเลขสี่ค่ะ ทำไมวันนี้จับเก่งกันจังเลยอ่ะ
อ่า ได้คะแนนหนึ่งคะแนน คุณยายคะ
เอาเบอร์หนึ่งอ่ะ
โอ้
น้องเจนนี่คะคืออะไรคะ
ถ้วยรางวัล
ถ้วยรางวัลค่ะคุณปองศักดิ์คะคุณปองศักดิ์
มงคุดครับ
มังคุดค่ะ
แจกันหงค่ะ
มีหงด้วยมีหงด้วย ค่ะมังคุดมีกี่ลูกคะ
สี่ครับ
สี่เห็นชัดเลยว่าสี่เหรอคะของจริงของปลอมคะ
ใช่ครับ ของจริงครับ
ของจริงมีแกะมีแกะหรือยัง
ไม่แกะไม่แกะ
ไม่แกะหมดเลยและในระนาดหรือว่าอยู่ในภาชนะคะ
อยู่ในภาชนะครับลืมบอก
ภาชนะอะไรคะ
เป็นตะกร้าหวาย
โอเคโกหกครับเพราะแม่งคุณจะต้องบอกว่ามังคุดในตะกร้า
คุด ก้าวหว
เอ
หวาย
าย
า ก็ไม่ได้บอกเนาะ
เออ
เออ
อโนตแจกันหง
แจกันหงค่ะ
หงทำหน้าอย่างไรหันหน้าไปทางไหนคะ ไม่แบบหันตรงหันซ้ายหันขวาหันเฉียงนะ
หันสี่หันสี่
หัน
สี่
หันที่อะไรอะ
หันสี่
หันเป็นอย่างเงี้ยหันเป็นตรงต่อหันก้มอย่างเงี้ยหันหันเงี้ยอย่างเงี้ย
แล้วจริงแล้วแบบว่าคอมันอ่ะแบบมันไปทางข้างหน้าไปทางนี้ไปทาง
ไม่ปากมันอยู่กดลงข้างล่างคือมันเป็นคอใช่ไหมแล้วมันก็เป็นกดลงข้างล่าง
ก็คือยื่นหน้าออก
ไม่ใช่ยื่นหน้าลง
รู้แล้วไม่ มันถึงสองตามันอย่างเงี้ยมันไปอย่างนี้มันไปอย่างนี้หรือมันไปอย่างนี้
ฟังนะตาเนี่ยมันไปข้างหน้าแต่ปากมันอยู่ข้างล่างมันก็เป็นอย่างนี้มันอย่างนี้
เออ อ๋อเป็นอย่างนี้ ทำไมมันถึงไปแจกันล่ะ
มันเป็นมังคุด
มันมีไอ้พลาสติกกลมๆมาอยู่ตรงตัวมันตรงเนี้ย
ผมพูดว่าเจอค่ะพูดว่าเจอเจนนี่ค่ะถ้วยรางวัลมีเป็นรางวัลอะไรคะ
เรา
ยี่ห้ออ่านที่อ่านมา
ไม่รู้รางวัลอะไรค่ะ
มึงต้องอ่านมึงต้องอ่าน
ไม่ไม่เขียนรางวัลไม่ไม่เขียนถาดมันเป็นอะไรคะ
ไม่มี ฐานเป็นฐานสีดำค่ะ
เป็นทรงอะไรคะ
ทรงสี่เหลี่ยมค่ะ
สี่เหลี่ยมตรงๆไม่ใช่ผืนไม่ใช่คางหมู
สี่เหลี่ยมตรงๆค่ะช่วย ไม่ค่ะตรงๆเลยค่ะ
อ๋อ
คุณเลือกตัดไทยทิ้งก่อนค่ะ
มังคุดในตะกร้าหวายค่ะ
อะไรวะ
จะตอบทำไมมังคุด
เอา
เออ
คุณคิดไม่ออก
ก็มา
หงนะคะ ยื้อเวลาค่ะ ตอบเพอเจอร์ค่ะ
อ่า
ถ้วยรางวัล
ถูก
ก็ไม่จริงค่ะ
มีจริงหนึ่งอัน
มันต้องมีจริงอยู่หนึ่งอัน
ถ้วยรางวัลเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ นะคะที่น้องเจนนี่จะตอบก่อนแต่เจนนี่ไม่ค่อยจะตอบก่อนเจนนี่ชอบโกหก
อืม
แล้วก็รอบนี้เหมือนเตรียมตัวมา
อืม
จ้ะ
ว่าจะไม่พูดว่ามีตัวหนังสืออะไร รีบปฏิเสธไปก่อนแล้วปกติถ้วยรางวัลมันก็จะแปะเพราะว่าพวกนี้คงไม่ซื้อใหม่หรอกเพราะต้องไปยืมอะไรมามันก็จะต้องมีเขียนบอกว่าได้รับรางวัลรางวัลอะไรเพราะฉะนั้นดิฉันขอกลับไปตอบว่ามังคุดค่ะ
ใช่
และ
คำตอบก็คือ
มันจะอยู่ในตะกร้าหวายไหม กล้องหมายเลขหนึ่งคือ
เออ
ถ้วยรางวัล
เอาเพราะฉะนั้นของน้องปิงปองนะคะ
สุดท้ายนะคะ
สุดท้ายนะคะ
ตอนนี้มีได้คะแนนอยู่คนเดียวคือดิฉันนะคะ
นี ม
อะไรอ่ะฟังนะ react เด็กๆขนาดบอกว่าแล้วก็ไอ้ เกี่ยวว่ามันคืออะไรอ่ะ
ค่ะ
ยายคะสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคือ
หัวคนค่ะ
หัว หัวคน
เออ
คุณเจนนี่คะสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคือ
รองเท้าบูทยาง
คุณออฟคะสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคือ
หลอดไฟสองหลอดค่ะ
โอ้โห คุณออฟคะหลอดไฟสองหลอดนี่มันมีกี่หลอดคะ
ยี่ห้อฟิลิปด้วยเห็นอยู่
ตอบไม่ต้องคำถามนะคะฉันถามว่ามันมีกี่หลอด
สองหลอดยี่ห้อฟิลิปฟิลิป
ยี่ห้ออะไรนะคะเข้ามาดูใกล้ๆฟิลิปเขียนมีตัวสะกดอะไรบ้างคะ
P H I L I P S
ครับครับ ตอนแรกคิดว่าเขาตอนตอนนี้เริ่มเขวแล้ว
คุณเจนนี่คะสิ่งที่อยู่ในโหลเนี่ยมันเป็นหุ่นยังไงคะ
กูตอบรองเท้าบูทยางค่ะ
รองเท้าบูทมันเป็นรองเท้าอะไรคะ
รองเท้าบูทยางในส้วมค่ะ
ฮะ
รองเท้าบูทยางในกันน้ำใน
กันน้
สีอะไรคะ
ส้วมสีน้ำเงินค่ะ
ว้ายสีน้ำเงินเดินมาเลยค่ะมาดูหยิบเลยค่ะข้างๆมันจะมีมอกอยู่ช่วยบอกหมายเลขมอกได้ไหมคะ มันจะมีตรงแถบเป็นตาสัญลักษณ์ข้างๆ
แป๊บแป๊บนึงมันไม่มันไม่อ่าโอเคจะบอกแต่มันไม่มันติดมากับ
ไม่ได้อยู่ข้างล่างค่ะมันอยู่ข้างๆ
ก็กูหันดูไม่ได้ไงคะ
มึงอ่านสิคะมันมีเลขอีเจนี่ปิ๋วค่ะคุณ
มันอยู่ด้านข้าง
ไปกลับบ้านมาไหมค่ะ คุณคุณป๋อมแป๋มคะสิ่งที่อยู่ในนี้คือเป็นอะไรนะคะ
ำค่ะ เป็นหัวหุ่นค่ะ
หัวใครคะ
ผู้หญิงอะ
ชื่อว่า
วิกตอเรียน
นามสกุล
ไม่มีนามสกุลค่ะ
คุณอ๊อฟปองศักดิ์อ่ะคือตอน มากเพราะว่าคุณคิดไม่ทันว่าคุณจะตอบว่าอะไรคุณหลอดไฟสำหรับเพราะว่าคุณอ่ะเห็นหลอดไฟดวงนี้ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
เพราะหน้าคุณหรืออะไรคุณเนี่ยมันคือแบบมันมีอาการว่า
เลิกลากเหรอ
มันมีอาการแบบเฮ้ยแล้วคุณจะคิดว่าอะไรวะเพราะคุณป๋อมแป๋มนะเขาพูดจริงไปแล้วคุณก็เลยแบบทำแบบเฮ้ย เฮ้ยเจนนี่พูดไปแล้วมันต้องเร็วหลอดไฟค่ะนี่คือคุณ
อืม เอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
มันมี
อะไรวะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรหรือไม่ไปหยิบให้ไปหยิบโทรศัพท์หรือไปหยิบโทรศัพท์
อะไรวะ มีวุ่นวายอะ ส่วนคุณเจนนี่คะรองเท้ายางเนี่ยคือคุณไม่เลิศมันจะมีเครื่องหมายแล้วคุณก็ไม่อ่านให้ชัด
พูดไปเหอะพูดไปเหอะเดี๋ยวมันมึงก็หน้าแตกตอนหลังเอง
เออ
เออ
พูดมา
แต่ด้วย react ที่มันว้าวมากของคุณป๋อมแป๋มมันก็เป็นนางมาร์กาเร็ตแน่นอนที่มันเป็นแบบเป็นนางเพอๆเจอแล้วเด็กมันก็ว้าย
วิกตอเรียนวิกตอเรียนอ่ะอ่ะ
เอ
มากนี่
อไปเบอร์นั้นเลย
มันก็เลยต้องเป็นสิ่งนี้นะคะเพราะฉะนั้น สิ่งที่อยู่ในนี้เป็นวิกตอเรียนของคุณป๋อมแป๋มค่ะ
โอ้ ทำอะไรนะคัดก่อนเหรอเสียงใครอีกอะ
อะไรวะ
เปล่าพี่เปล่าไม่มีอะไรครับ
เดี๋ยวก่อนคัดเสียงอะไรไม่รู้
เปล่าเปล่าแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงนะเสียงแป๊บนึงนะลูกเสียงแป๊บนึงลูกมา
อุ้ยเอาอะไรมาเปลี่ยนหรือเปล่าไอ้น้อง ไอ้ ไอ้เอาอะไรมาปิดกูไอ้ควายไอ้ควายไอ้ไอ้น้อง ไอ้ ไอ้น้องอะไรอะไรเธอเธอไอ้ ไอ้ไอ้ เอามาเปลี่ยนกูกูว่าแล้วทำไมแปลก
เพราะฉะนั้นคำตอบคือ หลอดไฟสองหลอดค่ะ
เห็นปะ เออ
ว่าแล้วทำอะไรกันกึ่งไงกึ่งไงแล้วกูหันมาแล้วกูหันมา มันเปลี่ยนของกูมาวะไอ้นกเอามือเข้าไปแต่หน้าอย่างเงี้ยฮะ
เอาวันนี้ปิงปองกับเจนนี่ชนะไป เอาอยากได้ออฟฝากหน่อย
ก็ฝากเพลงอยากเจอสลัดต้องดัดจริตด้วยนะครับเพลงนี้นะครับ featuring กับน้องปันปันนะปันใจน่าฮิลส์นะครับผมแล้วก็ปล่อยออกมาแล้วนะครับฝาก เอ็ม วี ให้ทุกคนติดตามดูด้วยนะครับ
อ๋อปองศักดิ์ค่ะ
เย้ๆแต่ความสนุกยังไม่จบเท่านี้นะจ๊ะไปเอ่อล้นกันต่อในฟรีฟอร์มค่ะ